สวัสดีครับ พบกับพี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับ รถยนต์มือสอง ดีออโต้ยูสคาร์นะครับอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับพี่หนุ่มก็จะมารีวิวนะครับรถเข้าใหม่นะครับกับรถที่เป็นอีโคคาร์ที่สวยสปอร์ตแล้วก็น่ารักด้วยนะครับ พี่หนุ่มบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับกับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ จี แอล ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับพี่หนุ่มจะเอารถที่แต่งแบบสวยๆน่ารักเลยครับเหมาะกับวัยรุ่นมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้สวยยังไงบ้างนะครับผม Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นี่เองนะครับ สีดำที่จอดอยู่นี่เลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ของสัปดาห์นี้เลยนะฮะพี่หนุ่มเพิ่งจะได้มาเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่หนุ่มจะมาทำการรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่ารถคันนี้มันสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ก็เป็นรถ Eco Car นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ กับเครื่องยนต์นะครับ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับผม เน้นความประหยัดนะครับ คล่องตัวนะครับ แล้วก็เลี้ยวง่ายจอดง่ายนะครับผม เหมาะสำหรับการใช้ในเมืองนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเดินทางไกลเนี่ย คันนี้ก็ประหยัดมากนะครับ ประหยัดแบบสุดๆเลย ยี่สิบ กิโลต่อลิตรนะครับ ได้อยู่แล้วฮะ สบายๆสำหรับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เป็นโฉมนี้แล้วนะฮะ โฉมใหม่แล้วนะครับผม ตัวไฟใหม่แล้วนะครับ
Okay.
เปลี่ยนจากปี สองพันสิบสอง มาเนาะ กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่เนาะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ กว้างๆนะครับ เป็นสีดำด้านเนาะ ตัดกับสีดำของตัวรถนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้มันดูสปอร์ตนะครับมากขึ้นนะครับ เหมือนเป็นช่องรับลมใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นระบบไฮโดรเจนนะครับปกตินะครับ แต่ไฟโคมตัวนี้เปลี่ยนจากตัวรุ่นรุ่นแรกมานะครับ ก็ดูแบบสวยขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตขึ้นนะฮะ ก็จะดูสั้นๆลงนะครับ พร้อมกับตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด เขาให้ไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะ แต่ไฟตัดหมอกสำหรับ จี แอล ยังไม่ได้ใส่มาเนาะนะครับ มี Daytime ตรงนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไล่ไปด้านข้างนะครับ นี่เลยนะครับ อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับด้านข้างเนี่ยรถเนี่ยคันนี้นะครับลูกค้าท่านเดิมเนี่ยใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นลาย Emotion นะครับผมนะฮะสวยเลยนะครับ วี ศูนย์ หก อาร์ นะครับตัวนี้เป็นลายยอดฮิตเลยนะครับใส่เข้าไปแล้วดูสปอร์ตมากๆนะครับผมดูสวยมากๆเลยเป็นก้านหกก้านแบบนี้นะครับแล้วก็มีครอบคาลิเปอร์นะครับเป็นของ Brembo มาให้นะครับตัวรถเนี่ย Suzuki Swift ของโฉมนี้นะครับดูเผินๆเนี่ยคล้ายรถ Mini Cooper เลยนะครับมันดูแบบทรงคล้ายๆเลยสวยมากนะครับผมไล่มาตรงนี้ลูกค้าติดฟิล์มนะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้นะครับดูกำลังพอดีนะครับข้างในดูแบบว่ามองไปแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแต่อยู่ด้านในเนี่ยมองชัดมากเมื่อกี้พี่หนุ่มไปลองนั่งดูแล้วนะครับผมไล่มาด้านหลังนะครับผมนะฮะด้านข้างตรงนี้นะครับขนาดล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเท่ากันเป็นล้อ สิบห้า นิ้ว Emotion เหมือนกันนะครับ วี ศูนย์ หก เนาะด้านบนนะครับลูกค้าจะเห็นนี่เลยนะครับวิงหลังนะครับผมสปอยเลอร์หลังนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับใส่มาให้ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากๆนะครับผมนะฮะรับกับล้อกับชุดแต่งมากพี่หนุ่มจะบอกว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยใส่ชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับเป็นชุดแต่งท่อคู่นะครับนะฮะใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับทำให้รถเนี่ยดูแบบเต็มมาก Swift ตัวใหม่นะครับไฟท้ายก็เป็นระบบจะเป็น C shape เนาะเป็นรูปตัว C แบบนี้เวลาเราเปิดไฟกลางคืนดูสวยมากนะครับแล้วก็หลอดตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี มาให้เป็นดวงดวงนะครับผมนะฮะเวลาเปิดไฟตรงนี้สวยมากเลยนะครับตัว Swift เนี่ยก็เป็น Eco Car ซึ่งเป็น ห้า ประตูนะครับห้า ประตูก็จะมีประโยชน์ใช้สอยคือ หนึ่ง ตัวเนี้ยเวลาเราใส่ของใส่อะไรเราเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนรถห้าประตูทั่วไปเนาะเราก็จะเก็บของตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในอีกทีนึงนะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับห้าประตูเนาะมือจับด้านหลังเนี่ยของ Suzuki Swift นะครับเขาจะซ่อนมาให้นะครับเพราะว่าทำให้รถเนี่ยมันดูไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับเขาซ่อนมือจับเอาไว้ตรงนี้ให้เนาะนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเวลาเราเปิดก็สะดวกแล้วทำให้รถเนี่ยมันดูไม่เทอะทะจนเกินไปดูสวยงามนะครับผมเพราะว่าซ่อนมือจับมาไว้ตรงนี้ให้นะครับอย่างพี่หนุ่มบอกนะครับล้อแม็กลาย Emotion นะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับโดยรวมเนี่ยพี่หนุ่มบอกเลยนะครับทรงรถเนี่ยดูดีมากสวยมากนะครับผมแล้วก็รถยังเป็นปี สองพันสิบแปด ก็ใหม่มากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันที่เขาให้มานะครับว่า Suzuki Swift เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพามาดูภายในนะครับของ Suzuki Swift คันนี้กันนะครับว่า Suzuki Swift คันนี้ให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัดแล้วนะครับ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะตัดพวงมาลัยตัวนี้มาให้ทำให้เวลา มุมมองของตัวนี้ครับมันจะดูสปอร์ตด้วยนะครับผมแล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เขาให้ระบบ multifunction มาให้แล้วนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็น ซี ดี นะครับ เป็นหน้าจอขนาดเล็กมาให้นะครับ ยังไม่ได้เป็นจอใหญ่นะครับ ก็มี ซี ดี มาให้เนาะนะครับ ส่วนช่องพอร์ต ยู เอส บี เนี่ย จะเป็น power outlet อยู่ตรงนี้นะครับแล้ว ยู เอส บี มาอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับเราวางอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับเราก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะครับ ส่วนตรงกลางนั้นด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะครับก็จะมีปรับพัดลมแอร์นะครับอุณหภูมินะครับผมแล้วก็เป็นตัวตำแหน่งการเปิดของแอร์เนาะนะครับผมก็สามปุ่มทั่วไปนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับคันเกียร์สั้นนะครับก็จับง่ายนะครับมีระบบ overdrive มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะจับง่ายเนาะนะครับตรงนี้ระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้แล้วนะครับ ระบบเบรกเนี่ยเป็นระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับถุงลมก็เป็นคู่หน้าเนาะตำแหน่งวางแก้วนะครับด้านหน้าเนี่ยมีมาให้สี่จุดประตูสองข้างนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าสองข้างนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งวางแก้วให้อีกที่หนึ่งนะครับ ด้านกลางนะครับเพราะว่ารถไซส์นี้จะไม่มีที่เท้าแขนมาให้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์เนี่ยดูที่เรือนไมล์เนาะพี่หนุ่มดูคันนี้วิ่งก็ไม่เยอะนะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถปีสิบแปดก็ถือว่าวิ่งน้อยอยู่นะครับเรือนไมล์สีแดงสปอร์ตสวยงามนะครับผมนะฮะเหมาะกับรถที่แบบแต่งซิ่งแบบนี้เลยนะครับผมเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับอ่ากำมะหยี่แล้วก็มีลายนะครับด้านล่างนะครับก็พื้นผิวของเบาะเนี่ยยังสวยครับปีกไม่มีล้มนะครับผมปีกยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็พื้นเบาะเนี่ยลายก็ยังชัดอยู่นะครับแสดงว่าเขาใช้งานน้อยมากๆนะครับผมนะฮะส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงนี้พี่หนุ่มลืมให้ดูไปนะครับคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เขามีตัดนะครับเป็นพลาสติกสีขาวมาให้ นะครับทำให้รถเนี่ยมันดู soft ลงเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับเขาก็เลยติดพลาสติกตรงนี้มาให้นะครับตรงด้านหน้ากับแผงประตูด้านข้างนะครับจะมีมาให้กับแผงประตูกับด้านหน้านะครับทำให้รถภายในมันดู soft ๆลงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามันกว้างไหมนะครับผม ด้านหลังเนี่ยเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับด้านหลังก็นั่งได้ครับปกติไม่ถือว่าแคบนะครับผมนะฮะแล้วก็มีที่ยึดนะครับ ISOFIX สำหรับเบาะนะครับคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเลยมาดูด้านหลังกันเลยนะครับนี่เลยครับตัวเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับของรถห้าประตูนะครับสำหรับ Eco Car นะครับที่เป็นห้าประตูเนี่ยก็มีไม่กี่แบรนด์ Suzuki ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เขาขายดีมากๆเลยนะครับพี่หนุ่มจะบอกว่า Suzuki Swift เนี่ยเป็นรถ Eco Car ที่ขายดีนะครับคันหนึ่งเลยนะครับรุ่นหนึ่งเลยฮะนะฮะด้านหลังเนี่ยก็สามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีถาดนะครับสำหรับบังสายตามาให้เวลาเราเก็บของด้านในเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีถาดตัวนี้วางบังให้นะครับไม่ให้มองเห็นด้านล่างเนาะนะครับเวลาเราจอดรถทิ้งไว้นะครับผมประมาณนี้ฝาเปิดเบาครับเปิดง่ายนะครับออปชันของ Suzuki คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าจุดโครงสร้างรถที่สำคัญกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มพาไปดูโอเคครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพี่หนุ่มนะครับจะพามาดูตำแหน่งโครงสร้างหลักของตัวรถกันนะครับรถของ ดีออโต้ ยูทคาร์เราเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะฮะอ่าให้ดูทีละประตูเลยนะครับผมนี่คือตำแหน่งนะครับเม็ดอาร์ค robot จากโรงงานนะครับมันต้องเป็นเม็ดแบบนี้นะครับต้องไม่มีการแกะการถอดการรื้อใดๆนะครับอันนี้เดิมครับผมประตูหน้าขวาสวยมากๆครับผมฮะเดี๋ยวมาดูหลังกันนะครับผมด้านหลังโอ้โหแน่นมากนะครับนี่เลยนะครับผมประตูหลังนะครับให้ดูถึงด้านล่างเลยนะครับลูกค้าจะเห็นนะครับโครงสร้างของตัวรถเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอาร์คโรบอทเดิมๆนะครับ ต้องไม่มีการแกะต่างๆนะครับ เข้าโค้งสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือประตูหลังเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านต่อไปกันเลย นี่ครับ อ่า นี่เป็นหลังซ้ายนะครับ นี่เม็ดสวยๆนะครับ ลูกค้าดูเลยนะครับ เข้าแถวเรียงแบบนี้เลยนะครับผม นี่สวยเลย หรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากมาดูรถจริงก็ได้นะครับ ที่โชว์รูมนะครับ ดีออโต้ยูทคาร์นะครับที่อุบล อันนี้สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดอย่างเงี้ยสามารถดูได้นะครับ รถเรารับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะครับนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ที่บ้านแล้วส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่เลยครับ สวยๆเลยนะครับเผื่อลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ ก็ดูทางรีวิวได้นะครับ รีวิวที่พี่หนุ่มแล้วก็น้องๆรีวิวไปให้นะครับ นี่เลยฮะอ่าเนี่ยโครงสร้างสวยๆแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาดูรถ สามารถดูรถอยู่ที่บ้านผ่านรีวิวได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับโอเค ครับอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับความเดิมของ Suzuki คันนี้นะครับนี่เลยครับพี่หนุ่มให้ดูเนาะนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการขยับนะครับเป็นน็อตเดิมนะครับผมนะฮะไล่มาแก้มด้านขวานะครับซุ้มล้อเดิมนะครับสติกเกอร์มอกต้องอยู่ให้ครบนะครับมาดูที่คานหน้ากันนะครับผมนี่ฮะคานหน้าก็จะเป็นคานเดิมนะครับตำแหน่งน็อตเนี่ยต้องไม่มีการไขหรือว่าขยับใดๆทั้งสิ้นเนาะถึงจะเดิมนะครับถ้ามีการขยับแล้วเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแต่เนี่ยลูกค้าดูนะเดิมเนาะไล่มาเลยครับเดิมนะครับเนี่ยสติกเกอร์ label ต้องอยู่ครบนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่ไล่มานะครับทางด้านซ้ายนะครับแก้มซ้ายนะครับนะฮะซุ้มเดิมนะครับผมสีนะครับภายนอกกับภายในต้องคนละสีนะครับถ้ามาจากโรงงานถ้าเป็นสีเงาเงาเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าไม่น่าจะใช่นะครับผมนะอันนี้ดูน็อตนะครับนี่นะครับแดมฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับไม่มีการแกะหมุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วลูกค้าดูห้องเครื่องเนาะห้องเครื่องตรงนี้นะฮะแห้งสนิทครับนะฮะไม่มีการรั่วซึมหรือว่าไหลของน้ำมันนะครับแสดงว่ารถเนี่ยมันถูกใช้งานนะครับแล้วก็ดูแลมาอย่างดีนะครับผมนะฮะนะฮะพี่หนุ่มจะบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ทางบ้านที่ไม่มีเวลามาดูรถเนี่ยอย่างที่พี่หนุ่มบอกดูทางรีวิวได้เลยนะครับโอเคครับพี่หนุ่มนะครับก็ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูไปแล้วสำหรับสภาพรถ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล สีดำคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับวันนี้นะครับพี่หนุ่มนะครับก็จะบอกเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านใดเนี่ยที่สนใจรถอีโคคาร์แต่ว่ามีหัวใจรักนะครับในความสปอร์ตเนี่ยพี่หนุ่มบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับล้อแม็กมีให้แล้วนะครับชุดแต่งมีให้แล้วนะครับวิงหลังสปอยเลอร์มีให้แล้วนะครับผมรับรองลงตัวมากๆนะครับสำหรับ Suzuki คันนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็พี่หนุ่มนะครับมีราคาโปรโมชั่นมาให้นะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับราคานะครับพี่หนุ่มเนี่ยรถเข้าใหม่คันนี้นะครับตั้งขายอยู่ที่นะครับ สี่แสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยมาทดลองขับได้ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยพี่หนุ่มให้ไปหมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีแคมเปญนะครับของเดือนพฤษภาคมที่พี่หนุ่มจัดแคมเปญอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นแคมเปญ ห้าจุดห้า นะครับเราจะมีแถมลอตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับสิบใบนะครับเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยรีบมาดูเลยนะครับติดกล้องหน้าฟรีนะครับผมล้างขัดสีนะครับนะครับพ่นฆ่าเชื้อนะครับระบบพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ฟรีด้วยนะครับผมนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็เรียนเชิญมาครับเข้ามาดูรถจริงได้ที่นะครับ ดีออโต้ยูทคาร์นะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับติดอยู่ศูนย์ Nissan เลยนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับ จะดูนะครับผ่านโซเชียลนะครับก็คือมีเพจนะครับ ดีออโต้ยูสคาร์นะครับรถยนต์มือสองนะครับผมเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Instagram นะครับ ไลน์ Official นะครับสามารถทักเข้ามาคุยกับแอดมินเราได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบข้อมูลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยังไงนะครับพี่หนุ่มก็ฝาก Eco Car หัวใจสปอร์ตคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ